RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิมกันที่นี่ค่ะ ก็เป็นเป็นการเปิดก่อนที่เราจะ on air วันแรกอะค่ะ วันแรกที่เราจะ on air คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางช่องวันค่ะ ช่องวัน สามสิบเอ็ดเอ่อตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทางดูได้ออนไลน์นะคะ ทางไอชีค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นรอบ special ที่มาดูพร้อมกันก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็น special เลยค่ะ แล้วก็ได้มาพบกับนักแสดงทุกคนในซีรีส์เลยค่ะ
อาคุณต้าความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วมันมีเป็นการเล่าเรื่องของหลายๆ generation อย่างที่บอกว่าอยากทำซีรีส์ให้เป็นดูแล้วอุ่นใจดูแล้วยิ้มได้เราก็เลยเลือกเรื่องนี้มาครับเป็นเรื่องของ generation ที่เป็นผู้ใหญ่นะมีพี่อ่ำพี่ตุ๊มี generation ของนักแสดงรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็มีรุ่นเด็กด้วย น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของซีรีส์วายณวันนี้ที่ทำให้อุ่นใจได้ครับ
นักแสดงหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยการร่วมงานกันในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เอาเลยค่ะ
ก็จริงๆ แล้วทุกคนทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆเนาะแล้วจริงๆเรามีการเตรียมตัวมาก่อนที่จะเปิดกล้องแล้วมีเวิร์กช็อปมีการอ่านบทมีการทำการบ้านกับผู้กำกับด้วย แล้วก็ทำให้พออยู่ในกองถ่ายก็ค่อนข้างจะราบรื่นใช่ไหม
ราบรื่นราบรื่นค่ะราบรื่น
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวเห็นว่าเป็น comedy ด้วย
อันนี้น้องเล่าไหม
อยากให้น้อง
ปีเตอร์เล่ามา
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับก็เรื่องมันเป็น romantic comedy ที่มีน้ำตานิดนึง เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าครับเขาสองคนน่ะเคยรักกันมาก่อนในช่วงสมัยวัยเรียนแล้วก็โตมาด้วยกันครับ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนน่ะต้องแยกจาก แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขาโตมาปุ๊บโชคชะตาครับทำให้เขาสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่มีน้องๆเนี่ยครับเป็นลูกของแต่ละคนมาเจอกันก็คือตัวผมนะครับรับบทเป็นทันครับพาลูกไปสมัครเรียน แล้วไปเจอกับอาคินพี่ก๊อฟที่พาลูกมาสมัครเรียนเหมือนกัน ก็เลยมาเจอกันก็เกิดเรื่องราวมากมายขึ้นในเรื่องนี้ครับ
คู่นี้แหละคู่นี้
คู่นี้ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องมาจากการที่คู่นั้นเนี่ยกลับมาเจอกันแล้ว ก็คือตัวตัวผมเองเนี่ยก็รับบทเป็นดลพัฒน์เป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณอาคินนะครับ แล้วก็คุณคุณปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ที่อยู่ในบริษัทของคุณอาคินด้วย ก็เลยมาเจอกันครับแล้วก็เกิดความรักที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นในการทำงาน
เออพูดแล้วเขินเอง
ไม่เหมาะสมยังไง
ค่ะพูดเองพูดเองเขินเองค่ะ
คู่ไหนไหมคะ
ได้ครับ
วันนี้หนึ่งวันนี้หนึ่ง
เดี๋ยว ให้ดูคุยกับน้องๆครับเชิญเชิญครับผู้หลักเชิญ
ครับส่วนผมรับผลรับบทเป็นเอ้ยเป็น
พี่นัทพี่นัท
พี่นัทพี่นัทครับรับบทเป็นนัทนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบ อยากจะเป็นมือที่สาม
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายเขาบอกพี่ชายเขาบอก
มือที่สามก็บอก
เหมือนแบบชอบชอบทางทันนะครับ แต่ว่าก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูกันครับ
ร่วมงานกับน้องๆเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ น้องๆเก่งกันทุกคนเลยครับ รับรองนะครับว่าดูเขาทุกคนเนี่ยแล้วก็อย่างโดยเฉพาะสองคู่เนี่ยดูแล้วก็ทั้งฮอปทั้งเหยินเลย
เราเรียนรู้กันแล้ว
เรียนรู้แล้วเรียนรู้กันมาแล้ว
เรียนรู้มาครับ
สับเจนซี
อ่ะอย่างในตอนแรกที่เราจะได้ดูในคืนนี้จะมีความพิเศษอะไรให้เราได้เห็นกันบ้าง
ตอนแรก
เน้นๆเลย
พี่ก๊อฟแล้วกัน
ก็ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปมของเรื่องเลย ถ้าได้ดูปุ๊บก็จะเห็นว่าเอ้ยปมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงมีการแสดงแบบนี้เกิดขึ้นทำไมถึงมีแบบ
มันมีอะไรนะ
การแสดงออกการแสดงออกแบบนี้
การแสดงออกแบบนี้
ครับผม ก็ อี พี แรกก็น่าสนใจเลยครับ อยากให้ติดตามกันครับ
ก็จะได้รู้กันไปเลยครับว่าใครเป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่อง
ใครเป็นคนทำผิดนะครับ
ใครเป็นคนไม่ยอมแหมไม่ยอมคุยนะฮะ
ครับ
มีเสิร์ฟมีเสิร์ฟ love scene บ้างไหมคะ
โอ้ตั้งแต่ อี พี แรกเลยครับ
แน่นอน
เสิร์ฟฉ่ำเลย
แน่นอนเลย
ของคู่คู่ของผมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วัยมัธยม
มัธยม
นะครับวัยเอ่อวัยวัยรุ่นเออมหาลัยใช่ไหมครับ
รุ่น โตขึ้นมาหน่อยแล้วก็วัยทำงาน
ใช่
ส่วนของคู่นี้ก็
ปริญญาโทปริญญาเอกครับ
เรียก <laughs> คือดูจบเราต้องเรียกพวกเขาว่าศาสตราจารย์ทางด้าน love scene ได้เลยครับ
คือผมไม่เรียนจบด็อกเตอร์แต่ชื่อผมนำหน้าว่าด็อกเตอร์กันเลย
ฝากฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะครับหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้อบอุ่นหัวใจกันนะครับถ้าลมหนาวนี้อยากให้พัดพาใครสักคนกลับมานะครับก็ต้องดูซีรีส์นี้ครับ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่
ดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอฉีอีครับ เวลา
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์เหมือนกัน
พี่เนยไหม
ขอบคุณค่ะ
พี่เนยเชิญไหม พี่เนยเชิญ พี่เนยรับบทเป็นคุณแม่ครับ เชิญเชิญเชิญ
โอเคครับ
เป็นยังไงเรื่องนี้
รับบทอะไรเอ่ย
เอ่อรับบทเป็นคุณแม่ค่ะ ใช่ ก็จริงๆแล้วเอ่อบทของเนยอะไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเป็นตัวที่ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างคู่รักใช่
เป็นยังไงบ้างคะบทบาทจะมีความดราม่าหรือว่าซับซ้อนอะไรในอารมณ์มากมายไหมคะ
เออจริงๆของเนยคือจะเป็นในเรื่องของเป็นชีวิตของคุณแม่มากกว่าใช่ที่แบบ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเหมือนแบบว่าผ่านเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นเหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งเพราะว่าคือซีรีส์เรื่องเนี้ยไม่ได้เป็นแค่เหมือนแบบซีรีส์วายทั่วๆไปที่เหมือนแบบมีแต่เรื่องวายวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นมีเรื่องของชีวิตการดำเนินชีวิตเข้ามาในนั้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ของเนยก็จะเป็นใน part ของ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ค่ะไงก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คือจะบอกว่าทุกๆคนเนี่ยตั้งใจมากๆ แล้วก็คือเนยก็ได้เห็นตัวอย่างมาด้วยแล้วนิดนึงก็คือว่าเห็นแล้วก็จะเป็นลมค่ะ
กรี๊ดออกมาแม่กรี๊ดออกมา
เออเห็นเห็นแล้วก็บอกบอกพี่เตอร์บอกว่า oh my god คือแบบอยากจะให้ทุกคนติดตามค่ะรับรองว่าสนุกแน่ค่ะ
ก็ได้
เดี๋ยวเข้าตรงกลางเลยค่ะ
เออจะมากัน
ค่ะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็จะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกค่ะ ที่เราได้เอ่อ co กันกับทางแอปพลิเคชันชื่อพรรณนา ซึ่งจะทำ audio description ให้กับผู้ที่พิการทางการมองเห็นนะคะ ได้มีประสบการณ์ในในเรื่องซีรีส์วายด้วยกันค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำเรื่องนี้ค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยครับ
อ่าภาพนิ่งนะครับ ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม